อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่สดใสเหมือนเดิม ละเบิ่งพุ้นน่ะ โอ้ย นอนจนตาตูบตาโป โพดโพบักโมบักโตน <laughs> ถามว่านอนยาวตลอดคืนบ่ บ่ค่ะ ยังตื่นมากินมื้อดึกอยู่เลย และนี่พี่สาวน่ะ ซั่วสิตื่นได้ ซั่วสิโก้ยไก่โก้ยไก่ใส่เสื้อผ้าชุดนักเรียนได้หญิงเอ้ย ฉันเอิ้นประมาณ 88 มิว ทีแรกก็ใส่โทนเสียงที่ดีมากเลยเด้ พี่หมิวตื่นได้แล้วลูก กะยังเสย พี่หมิวตื่นได้แล้วค่ะ กะยังเสย มิวมิวตื่นได้แล้วลูก กะยังเสยอยู่ สักพักฉันก็เลยว่า มิวมิวตื่นได้แล้ว เธอสิไปบ่โรงเรียน บาดทีนี้พอแต่แม่เปลี่ยนคีย์เปลี่ยนโทน บัดนี้ลุกโป้งงงเป้งเงงขึ้นมาแล้วก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ พูดดีๆก็ได้ ไม่เห็นจะต้องดุเลยพะนะ ฉันเว้าดีๆแล้วเธอบ่ตื่นไง <laughs> ฉันก็บอกให้เพิ่นไปหาล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนเสื้อผ้า ระหว่างนี้ฉันก็ฟ้าวแล่นตำเข้าในครัวไปหาเฮ็ดแนวอยากแนวกินไว้ถ้าเพิ่น นางรีเควสว่าจั่งใดฮู้บ่ ปลาทูค่ะ ปลาทู ทอดปลาทู จากนั้นนี่ค่ะ แล้วเบิ่งนี่หญิง หม่องซิงค์ค่ะ ซิงค์ล้างจาน ก็คือว่านั่นล่ะ สองสามมื้อหว่างหั้นฝนมันตกแล้วมันก็สิมีเศษซากแมงเม่าแหม มดก็มาเจาะตัวบัดที่นี่ แต่บ้านเรามีเด็กค่ะ จะใช้สเปรย์แรงๆก็ไม่ได้ เราก็จะใช้สเปรย์ฉีดมด ฉีดแมลงวัน ฉีดยุง ของแบรนด์เดิมที่เราใช้เป็นประจำในครอบครัวก็คือของแบรนด์คุณเกตฟาร์มค่ะ นี่เห็นบ่ ฉีดไปหน่อยๆนึงเด้ มดตุยยกลังค่ะ ยังบ่แล้วบัดที่นี่ โต๊ะนั่งกินข้าวดอดอ ขนาดว่าเวลาหลังกินข้าวฉันเช็ดทุกรอบเด้ แต่ไม่วายค่ะ เพราะว่าหยังติ บางทีมันก็เหี่ยเข้าไปข้างในจังซี่แหม มันก็เลยเฮ็ดให้มีมดค่ะ แล้วโต๊ะอันนี้มันเป็นโต๊ะกินข้าว โต๊ะกินข้าว ซึ่งเราจะฉีดสารที่เป็นอันตรายไม่ได้ ก็ต้องเอานี่แหละค่ะ สเปรย์ของคุณเกตฟาร์มนี่ล่ะ สเปรย์ตะไคร้หอมของแบรนด์คุณเกตฟาร์ม หอมอ่อนๆค่ะ เป็นออร์แกนิก 100% ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง ปลอดภัยต่อเด็ก ฉีดสเปรย์นี้ไปแล้วสามารถอยู่บริเวณนั้นไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ ผู้ใดสนใจสเปรย์ตะไคร้หอมของแบรนด์คุณเกตฟาร์ม เดี๋ยวฉันสิทิ้งพิกัดไว้ให้เด้อใต้คอมเมนต์คือเก่า เขาก็บ่ได้มีแค่สเปรย์เด้ เขาก็สิมีบาล์มพร้อมค่ะ บาล์มทากันยุงแมลงสัตว์กัดต่อย กลิ่นหอมตะไคร้อ่อนๆเหมือนกัน ชื่นใจบักคัก และนี่ค่ะ โตตุ่นพวกเธอหญิงเอ้ย มีการเฮ็ดเสียงคำราม เฮ็ดเสียงขู่ใส่พร้อมเด้ <laughs> ประมาณว่าแม่เป็นหยังคือป้อนช้าแท้จังซี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่าอีกจักหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันสิเปลี่ยนแล้วค่ะ เปลี่ยนช้อนไปเป็นทัพพีแล้วฉันสูน เด็กชายโตตุ่นกินข้าวแล้วก็ยังบ่ทันได้ไปหาอาบน้ำอาบในเด้ พ่อเพิ่นก็พาย่างเซินก่อน กะกะว่าย่างเซินเพิ่นสิอาหารมันย่อยนั่นล่ะ <laughs> กระโดดโลดเต้นดีบักคัก ระหว่างนี้พ่อเพิ่นก็เอาโตตุ่นไว้แม่นบ่ ฉันก็สิไปหาเตรียมเด้บัดนี้ เตรียมนงเตรียมน้ำเตรียมเสื้อผ้าให้ลูกชาย จากนั้นก็ตัดภาพมาที่ในครัวของเฮาค่ะ แม่ย่าก็สิเอาไก่มาทำการย่าง ไก่อันนี้แล้วก็เป็ดแม่นบ่ ฉันก็ซื้อมาจากตลาด ซื้อมาจากโลตัสมื้อนั่นล่ะ ลาวบอกว่าลาวสิก้อยจังซี่นะ ก้อยแล้วก็ย่างกินพร้อม แต่ว่าระหว่างเฮ็ดแนวกินอยู่ก็ได้เคิกค่ะ เคิกหยังว่าติ ลูกค้าเข้าค่ะ ลูกค้าส่วนมากก็สิเข้าช่วงยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงเด้ เป็นหยังว่าติ เพราะว่ายามมื้อเว็นช่างบ่อยู่ค่ะ ช่างไปหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา <laughs> หญิง ระหว่างนั่งไล่กดหัวใจคอมเมนต์เนาะ ก็ไปสะดุดตากับคอมเมนต์คอมเมนต์นี่ค่ะ อีสะมะแจะ บู๊ คือพิมพ์เลิศแท้ พิมพ์ตรงโตถึกๆเลย สกิลการพิมพ์ภาษาอีสานของลาวเป๊ะบักคักค่ะ <laughs> คันอ่านเนาะหญิง เธอพิจารณาซอยฉันดู เธอว่ามันเป็นคำว่าคือเป็นคำย้อง แต่ว่าฉันคิดว่ามันเป็นคำชมคำย้องเด้เนาะ หลายกว่าเนาะ เพิ่นก็สิหาว่าเฮาเว้าเป็นเว้าดีอิหยังประมาณนี้แหละเนาะ ปากสะมะแจอิหยังประมาณนี้แหม <laughs> ลูกเพจก็คือสิว่าเนาะ เอายายเจ้าพิจารณาเอา คันเจ้าคิดว่ามันเป็นคำย้องก็แสดงว่าคำย้องซะละ เจ้าสิได้สบายใจว่าติ <laughs> มีน้องลูกเพจหลายคนคอมเมนต์เนาะ คอมเมนต์มาว่าจั่งใดฮู้บ่ เอกลักษณ์ของเจ้าอีกอย่างหนึ่งเด้อยาย ข้อยสิบอกให้ ฉันเลยว่าหญิงมันแม่นอีหยังล่ะเอกลักษณ์ของฉัน อันนี้ก็เว้าก็ถามกันตอนไลฟ์สดแม่นบ่ บ่ว่าสิเป็นในคลิปหรือว่าไลฟ์สดแม่นบ่ เว้าไทยคำอีสานคำ อันนี้แหละเจ้าคักๆ ยายแม่ดุดคักๆ ว่าซั่นว่า โอ้ยหญิงผู้อื่นก็เป็น บ่แม่นฉันผู้เดียวดอก หลังจากนั้นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิเตรียมรถไถอีแต๊กค่ะ เตรียมหยังมาติ มื้อนี้ก็สิออกไปนาคือเก่า ไปไถนาคือเก่า พักผ่อนได้แค่มื้อเดียว หลังจากนั้นย่าสันก็ถือถุงหูหิ้วแตนแลนแตนแลนมา เอาหยังมาให้วะติ มื้อนี้ย่าสันก็เฮ็ดแหนมคุก ก็สิเอาแหนมคุกมาให้ค่ะ แหนมคุกนี่เมนูย่าสันลาวมักซะได้บุหญิง ลาวเฮ็ดดูดูแต่ก็แซ่บแซ่บ หญิงเอ้ย ฉันละเมื่อยใจแทนเกษตรกรบ้านเฮา ราคาผลผลิตถูก แต่ว่าราคาปุ๋ยนี่บ่ลดเลยค่ะ แพงบักคัก แต่เฮ็ดจั่งใดได้ มันเป็นอาชีพของเฮา มันก็ต้องเฮ็ดแม่นบ่ล่ะ คันสิปล่อยถิ่มปล่อยรกร้าง มันก็บ่ใช่เรื่องแม่นบ่ล่ะ ถึงสิได้น้อยได้หลายจั่งใดเฮาก็ต้องเฮ็ด โอ้ย ได้ถ่ายตอนเฮ็ดอาหาร ถ่ายแค่ตอนเห็นปิ้งไก่ค่ะ หลังจากนั้นอาหารขึ้นโต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปถ่ายบ่ทัน ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ยามมื้อเช้านี่ โอ้ย ยุ่งวุ่นวายแฮงค่ะ เทิงครัวคน เทิงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วเบิ่งตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง แม่ย่าเฮ็ดแนวกินแล้วแล้วแล้วค่ะ และนี่ค่ะ ขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆ จากพี่นภาดาเด้อ ใช้มา 4 เดือน รักมาก ขนาดทำงานหน้าเตาทุกวัน หน้ายังเด้งคือเก่า อุ๊ย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ขอบคุณที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮา ใครสนใจผลิตภัณฑ์ดีๆ นำเข้าจากเกาหลี 100% ไม่มีสารอันตรายใดๆ ไม่แพ้แน่นอน ทักแชทเข้ามาสอบถาม เข้ามาปรึกษาหาดุจจ๋าพาแซ่บได้เลยเด้อจ้า